เต้ตอนไหน
ซอย8ก็ได้เฮ้ยแต่ซอยนี้รถติดที่
108เหรอ
ซอยนี้รถติด
เอาไง
ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันแล้วล่ะ ต้องใส่นี้อย่างเดียวจ้ะ
ถ้าจะไปอ้อมนู่นมานี่ล่ะมันก็ติดเหมือนกันอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะติดมันติดอะไรไม่รู้อ๋อจะจับ นี่ว่าซอยนี้ติดอีห่ามั่วซั่ว
บอกได้ทุกท่านครับ มาลีมันพร้อมแล้วนะพี่
ไลฟ์สดแต่ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไม่บอก
นี่ด้านละบางอยู่ข้างๆครับ สวัสดีครับบางสวัสดีครับสวัสดี700กว่าท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์สิทธิ์แจ่มใสนะครับทุกคนวันนี้มาตลาดมีนครับพาเมียมาซื้อกับข้าว จะไปซื้อไก่ใต้น้ำครับทุกคนคืนนี้จะไปทำไก่ใต้น้ำก่อนนะเธอ
เออ
ไก่จำกุ้ง
หาเรื่อง
บังขับรถไปหามาลีหน่อยครับไอ้มาลีอีกแล้วเหรอ ไอ้มาลีมันมี ใครเป็นโปรโมเตอร์ หวยออกอะไรคะ งวดนี้ชอบ9งวดนี้ชอบ9ถ้าไม่มี9ก็ไม่ต้องมาคุยกัน ชอบ9นะใช่ไหม My Life ดีครับ FC ครับบางขอบคุณครับจะได้ชกกับทาเกรู้ไหมครับ ไม่รู้เลยครับ โปรโมเตอร์ จะว่าไงผมไม่รู้เลยครับ เรามวยแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับ พี่มาลีคันหลังครับเขาบอกในแสกูน่าจะได้ต่อยไอ้มาลีก่อนแหละครับ ไอ้กระแสกูมาลีดังกว่ากูต่อยอทุบเล็กอีกเนี่ยคราวนี้ กินข้าวเที่ยงยังครับยังเลยครับเพิ่งตื่นครับยังกำลังไปตลาดมีนครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 1,400 ท่าน มาเรียวจริงนะครับพี่ถังได้เอาจริงเดี๋ยวเจอกันโคราชใช่ไหมมันอยู่โคราชใช่ไหม ไอคิงครับเป็นโปรโมเตอร์ไอมาลี มันมีค่าตัวจ่ายป่ะ ไอรอนผม106เชื่อผมครับบางอดำ กินข้าวเที่ยงยังครับบาง ยังเลยครับ แล้วจะขึ้นชกกับมาลีตอนไหนครับเดี๋ยวเจอแล้วครับสนามไหนอะเวทีไหนอะ มาหาดใหญ่บ้างไหม เดี๋ยวผมจะลงใต้วันที่17นะครับ ผมจะลงใต้วันที่17ใครอยากให้ผมไปไหนบ้างครับ ทักแชทมาเลยครับมีอะไรจะให้ผมมีอะไรจะมอบให้ผมเป็นที่ระลึกก็ทักมาก่อนเลยครับผมจะแวะจังหวัดนั้นเลยครับ แต่ขอให้ผมจริงๆนะ ผมจะไปใต้วันที่17ครับตอนเวลา 5:00 ครับยิงยาวอย่างเดียวครับ ประจวบผ่านหมดครับทุกจังหวัดครับ ตรังสตูลไปหมดครับ ผมจะลงใต้กลับบ้านแล้วก็ไปจอดที่พัทลุงครับ ใครอยู่ใต้ครับอยากจะมอบสิ่งของอะไรติดไม้ติดมือยินดีครับ ซุปเปอร์เล็กแตกเพราะบัง ถังฟันศอกอย่างโหด ต่อครับผม ลพบุรีโอ้โหไปไม่ถึงลพบุรีครับ เชียร์เสมอรักบงถังตั้งใจของมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกวันนี้ผมอยู่ได้เพราะ กำลังใจจาก FC ครับ มาใหญ่เลยครับบางเราอยู่ได้เลย ภูเก็ตเจ็ดญาติน้ำภูเก็ต ปาไปลงเล่ มีคนบอกมาลีแค่เดินเข้าหอบแล้ว ผ่านปัตตานีไหมโอ้โหปัตตานีเหรอ ไม่ผ่านมั้งครับไปแค่ตังสตูลอะ สนใจเสื้อครับบางสนใจเสื้อเธอทักหาไลน์กลุ่มนี้ เขามาทักหาไลน์กลุ่มด้วยถึงสิ้นเดือนแล้วครับเขาต้องเคลียร์แล้ว เสื้อมีครับไปทักไปหา search หาในเพจได้เลยครับ ตอนนี้เสื้ออยู่ในเพจนะ เดี๋ยวให้ขนมจีนกินภูเก็ตโอเคเลยครับเจ็บมือเพราะ ใช้นวมผิดหรือเปล่าไม่ครับ ต่อยโดนหัว
พรุ่งนี้ถ้าดูว่าเขาจะโทรมาไหมตอนเช้าหลานโทร
ไอ้นั่นรู้แต่นู่นอะ
อะไร ไม่แต่ถ้าเขาไม่โทรให้เราโทรกลับพรุ่งนี้
เสื้อ มันถึงเดือนแล้วครับ เข้าใจไหม สวัสดีพี่โก้ครับ มาลีพร้อมยัง มาลีเต็มเลย มาลีตาต่อยไม่สู้คน มาลีวงในเขาคมนะครับระวังด้วยครับโอเคครับ ไม่ว่ายังไงเชียร์รถถังตลอดไปจากสงขลาขอบคุณมากครับ กับรถติดมากครับ ขอลายเซ็นได้ครับ มารีบอกรอบังไปหาได้เลย เดี๋ยวเคลียร์งานก่อน เบลกับสนามมายังอะเบลอะ หลอกต้มเก่ง เจเนยหลอน เบลกับสนามมายัง บาลีมล้มคาบีบ พี่ต้องระวังโอเค โหเตะให้สักข้างหลังกระเด็นเลยอะ ตอนนี้มาแวะตลาดมีนครับ ลองเสียง โอ้โห คุณจันมงคลว่างไหมเนี่ยวันเนี้ย คุณจันมงคลทักแชทมาหาผมหน่อยว่างเปล่า ผมว่าคุณไม่ว่างอย่างเงี้ย <coughs> นี่แหละ เย็นนี้ว่างเปล่าครับคุณจันมงคล Play football today ป้าของแขกบอกได้ด้วยคืออะไร นัดไปดูไหน ฮะ
อะไร
นัดของแขกไปดูไหนกัน
ไม่รู้
ว่างเสมอนะมาดิมายังเนี่ยผมซื้อ ไก่ใต้น้ำมาทำด้วยมาค่ายก่อนเนี่ย4 โมงเนี่ยเจอที่ค่าย ค่ายมวยลูกชายของนิน4 โมงเจอที่ค่ายเดี๋ยวทำค่ายกิน 4-5 โมงก็ได้ บอลเตะ6เริ่มเตะ6:30ตัวหามาเลียดูหน่อยมาเลียมันไม่กล้าเผชิญหน้าผมหรอก บางยิวมาเปล่าคุณไม่มาอีกอ่ะ คุณหลอกต้ม บางยิวชอบหลอกต้ม เดี๋ยวนี้พอขายสบู่ได้เยอะแล้วก็หลอกต้มมันเก่งไง ได้เลยได้เลยเนี่ย FC ครับเขาจะมาผมแล้วบางยิว ครับ เจ้าพ่อสบู่ครับ รออยู่ที่ค่ายนะเดี๋ยวทักหา เดี๋ยวพิมพ์ว่าค่ายมวยลูกชายกองนินถึงเลยถ้าคุณจะมาแล้ว 4-5 โมงเนี่ย มาเนี่ยกำลังมาซื้อไก่มาซื้อปลาดุกไปย่าง นิด้าไม่พูดเลยอยากเห็นนิด้าอ๋อนิด้าอยู่นี่ครับ นี่ ก็ไม่ค่อยได้ตาหน้าครับ โอ้ยพี่สาว พี่จ๋าสวัสดีครับเมื่อไหร่จะว่างคะน้องชาย เธอ พี่สาวชวนกินโอมากาเสะตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่ว่าง เมื่อไหร่ดีเธอ
หนูว่าได้ทุกวันตัวเองอะ
พรุ่งนี้ไหมจ๊ะพี่สาว พรุ่งนี้สัก เที่ยง บ่ายอย่างเนี้ย บ่าย 1บ่าย 2เนี่ยพี่สาวเป็นไงจ๊ะพรุ่งนี้ พอจะมีแววไหม พรุ่งนี้ไปไหนไหมไม่มีนะ มีเตะบอลไหมตอนเย็นแล้วก็มีงานอะไรไหม ลองเช็คดู
เข้าไปเอาไป
ฮะ
จะเข้าเอาใบรับรองอยู่ไม่เป็นไร
อ๋อ โอเค บางหน้าโหดจังครับมาลีเขาเจอ20 รุม 1มันอยู่ฝั่ง20ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ฝั่ง20อะเชื่อ ทักไปหาทางเพจแล้วครับจะสั่งเสื้อโอเคเลยเธอทักไลน์ยัง
ทำแล้ว
โอเค ว่าตัดยอดวันนี้นะครับ มาลีเคยต่อยคน10 ต่อ 1พรุ่งนี้พี่ติ๋มเชียวโอเควันอังคารไหมจ๊ะพี่สาว วันอังคารไหมจ๊ะ เนี่ยพอผมว่างพี่ก็ไม่ว่างเลยนะ เราคุยกันยากนะ มาลีตอนอยู่ในโอเอซ่าเดี๋ยวนัดกันหลังไมค์โอเค หน้าไมค์นัดไม่สะดวกกันแล้ว เดี๋ยวนี้เออาก็หลังไมค์หลังไมค์อย่างเดียวแล้ว คุยยากไปแล้ว มาลีสมัย เรียนเขาสุดครับ มันสั่งเสื้อที่ไหนเดี๋ยวไปในเพจนะ เพจอะไรวะเธอ
ไม่ว่าสปอร์ต
อีว่าสปอร์ต เพจอีว่าสปอร์ตนะครับไป search หาได้เลย เราต่างไว้พรวันเกิดนะก็สุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากคิดสิ่งไหนก็สมความปรารถนานะครับขอให้ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองรักตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะไปถึงเป้าหมายครับอย่าคาดหวัง เพราะคุณจะไม่ผิดหวังในอนาคตครับ รถติดมากเธอ สรุปชกกับลูกเจ๊แหม่มไหมครับใครว่าลูกเจ๊แหม่ม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยไปหามารีหน่อยได้เลย โอเคผมถึงตลาดมีนแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันใน TikTok ไลฟ์สดเดินตลาดมีน นะ จัดไปทุกคนวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่สำหรับเข้ามาพูดคุยกันก็ หวังว่าคงไม่ลืมกันขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน TikTok สวัสดีครับ